ในเมื่อคลิปมันสั้นเราก็จะเอาใหม่นะคะ จนกระทั่งไปสู่อันดับหนึ่งว้าจะได้ เราจะได้อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งมีสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็ต่อเมื่อที่หนึ่งตายเราก็จะได้อันดับหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่เราไปกินเขานะ ที่หนึ่งตาย ดูดิ มันเลื้อยยัวเยียนัวเนียมากอ่ะ เราก็จะตามล่าเขาอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ปัดหน้ามาพอดีตายพอดีเลย โอ้โห แงบ โอ้โห ตายเร็วไปหน่อยไหมอ่ะ ไหมอ่ะ ไหมอ่ะ ก็ยังเป็นคงเกมเหมือนเดิมนะ ที่เราเล่นในวันว่างนะจ๊ะโอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ ซึ่งเราก็จะดิ้งดอง ดิ้งดอง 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 อ่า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 ดูนิดนึงนะจ๊ะว่าตัวเองจะตายหรือเปล่า เพราะชอบเล่นผาดโผนเหลือเกิน นี่ มุ่งหน้าไปแบบไม่คิดว่าเขาจะต้องมากินเราบ้างเลยเนาะโอเค เราได้กินแล้วเราก็ไปโอเค นี่ อ่า ตัวนี้จะแตกให้เราอีกจ้ะ ตัวนี้ใหญ่ยาวมากเลย ใหญ่ยาวมากเลยนะจ๊ะ โอ้โห คิดยังไงจะอ้อมเขาเนี่ยโอ้โห ตัวสั้นกระดึงดึงจะอ้อมเขาเนี่ยนะ เฮ้ย พี่เหลือง ชมพู มาให้เรากินเส้นดีชมพู ชมพู <laughs> อุ้ยไข่เต็มเลยอะ พลาดได้อย่างไรเราเอ๋ยเราเอ๋ย คุ้มเลยจุ๋มคุ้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 มนี่รับประทานคนเดียวเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็ได้หกพันแล้วนะจ๊ะ ที่หนึ่งสามหมื่นแล้วพี่จุ๋มทันไหมเนี่ย ฟืด ฟืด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  นี่ เฮ้ยพี่จุ๋มพี่จุ๋ม โอเค โอเคเราเล่นแบบสวิงกิ้งแบบว่า แบบว่าสวีทสวาร์ทมากเลยนะคะตายจนได้เลยค่ะอ่ะบ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะ